สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บผักติ้วกันนะคะ เก็บผักติ้วไปแกงใส่ปลาคอใหญ่ได้อค่ะเด้อไปเลยค่ะ
ไปเร็วลูกไปไปเร็วไปรอเขา โอ้ย รอเขานะ
มะม่วงไข่เหรอ
ม่วงไข่ก็เป็นง่าเดียว ม่วงสอบบ่เป็นแล้วกัน ม่วงสอบบ่เป็นเลย
ม่วงไข่ เข้าทางนี้ติ
น้ำแห้งปานนี่หรอ น้ำล้น
อ๋อ ข้าวเจ้าขึ้นมาสิข้าวเจ้าเร็ว ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
น้องมาลาดทำไม
กิ้งลงกับใครอยู่ดอก พอขึ้นง่ายอยู่ มีน้องหมามาด้วย ระวังจะตกสระนะ ว่าเป็นตาโต๊ะขนาด ใครพามาก็ดีคุณอะ
ถามย่างอ้อมมันเด้ เพราะอันนี้เขาจะปลูกงาแล้วมันจะ
นี่แก้วมาบากลงแล้วพี่
ผักติ้วผักติ้ว
แกงเฮ็ดนี่ บ้านเช้านี้ใหญ่
เขาเรียกว่าซากุระอีสานนะคะ ซากุระ ดอกซากุระบานแล้ว อากาศร้อน อากาศร้อนหมาก็ลงเล่นน้ำเลย ลงอาบน้ำแล้ว
เจ้าบ่ได้เมานะ
ไอ้น้องหมา เย็นไหมลูกเย็นไหมเย็นไหม ซากุระบานแล้ว
ขาบ่ถือโอ้ ดอกมันคือบ่ส้มแห้ง
เหยียบลวดเด้อ
มันเป็นเจอมันคือบ่ได้มุ่นบ่ได้
หืม
ดอกมันคือ หนุ่มเกาหลีล่อล่อ
ท้วงกัน
มันต้องขึ้นนะ
ยังมีกระซัก
ถ้าไม่ขึ้นมันก็จะไม่ได้กินดอกซากุระ
ขอฟันหน่อยเด้อต้น ขอตัดหน่อยนะคะ
ซากุระเอาไปทำซุปก็อร่อยนะ
ยอดเบา
อ๋อซากุระว่ะผู้นี้ซากุระเมืองไทยอ๋อ
ซากุระอีสานเท่านี้แล้ว
มันก็งามไม่ดีเลยเนาะ
ๆพื้นเหต้องเสียงดังวุ่นวายเด้อ นี่ง่าเนาะง่าตัวนี้ก็
เอามากระต่ามานั่งแกนี่
มา
เอากระต่ามา
ง่าตัวแป๊ะตีนเดียวค่ะ
แล้วดอกซากุระเหรอ
นั่งอีหลีได้
ซากุระเรามาแล้วนี่
มันงาม
เอา
สวยไหม
เลยเนาะ
เพิ่งพูดไปนี่ตัว
สวยมากเลยอะ
เอานี่
สวยสวยค่ะ
นี่
สวย
ก็บเด็ดเอาหูดเอามันจะบขาด
เอาพูดนี่บอกเก็บผักติ๋ว นี่ค่ะ
เอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลย
โอ้ยคนเก็บผู้เดียววันนี้มีแต่คนถ่ายรูป
เขาเรียกว่าผักติ้วนะคะผักติ้ว ผักติ้ว
เฮ้ย ดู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 
นี่รูดเลยด้วย
รูดโหลเสื้อค่อยนี่นะ
นี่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 
มันไหวได้ก็ไปเก็บทีละอันมันบ่ได้ เนี่ยวิธีการมันมีอยู่แล้ว
มดแตกหางแล้วเหรอ
ไปหอดฟ้าฟันฟันฟันแล้วลงหมดเลย
โอ
อันนี้ติ้วติ้วขาว
้ สวยมากเลย สวยมากเลย ติ้วขาวกับติ้วแดงนะคะ
พี่แดงหมูเป็นแต่แซ่บ
ซากุระบานแล้วเด้
อันนี้ติ้วขาวเหรอ
อพี่น้องเด้อ
เบิ่งได้ขอบนี้หิบศิลาแรง
ได้เยอะไหมโอ้ ได้เยอะเลย
ป้าเจยนี่น่ะไปใช่
จะเอาไปแกงใส่ปลาคอใหญ่หรือว่าจะเอาไปทำ
ป้าสูดเหรอ
ซุปก็ได้นะคะ
ก็เห็นคือป้าสูดนี่เมื่อกี้นี่
ซุปแบบอีสาน ได้แล้วค่ะ
ห่างแดง
ต่อไปเราก็ไปหาปลามาแกงใส่นะคะ
ไปละ เก็บฟางเอาใส่อันข้างหัวนะ แล้วมันก็หางหัว กิโลเหรอ
ข้ามบ่ได้ ไม่เตอหันขี้หิน
ง่ามันซ้องขึ้นน่ะ
แนวนอนนะ
ดาเพชร เบิ่งมันเป็นมะพร้าวที่ว่าง่ามันอาหารขึ้นแล้วมันหมากมันอยู่เดือก้าน มาเพชร
เสร็จสิ้นภารกิจเก็บผักติ้ว
หยวกจะได้หัน มาเพชรหยวกน้อยจะได้หัน อยู่ต้นคุณนะ
ต่อไปจะไปเก็บผักขี้ขม แล้วก็ผักหนอกนะคะ